สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาฝึกใช้โปรแกรม PowerPoint นะครับในการวาดรูปนะครับ โดยจะวาดตัวอย่างนะครับเหมือนลักษณะของภาพนี้ก็แล้วกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับเราก็เปิด PowerPoint ขึ้นมานะครับ จากนั้นไปที่เมนูเค้าโครงแล้วก็ว่างเปล่าครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็มาเริ่มวาดกันเลยครับ เครื่องมือนะครับแรกขึ้นอยู่กับว่าเราจะวาดอะไรก่อนนะครับ ถ้าพิจารณาตามนี้นะครับมันก็จะมีฉากหลังเป็นฉากท้องฟ้านะครับมีก้อนเมฆ แล้วก็มีภูเขานะครับโค้งขึ้นมาตรงนี้นะครับมีพุ่มไม้มีต้นไม้นะครับ เรามาเริ่มกันจากฉากหลังกันแล้วกันนะครับ ฉากหลังก็ทำไม่ยากครับท้องฟ้ามาที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ แล้วก็วาดสี่เหลี่ยมผืนผ้าขึ้นมาครับ ลักษณะนี้ครับ จากนั้นนะครับเส้นกรอบรูปร่างนะครับไม่มีเส้นกรอบครับ แล้วเติมสีรูปร่างนะครับให้เลือกเป็นไล่ระดับสีครับ จากนั้นให้มาเลือกเป็นไล่แนวลงแบบนี้ครับไล่แนวลงคลิกลงไปครับ ทีนี้เราจะเปลี่ยนสีนะครับให้เป็นสีที่เราต้องการทำอย่างไรเราก็คลิกตรงนี้ครับ ปุ่มลูกศรเล็กๆมุมนี้นะครับ จัดรูปแบบรูปร่างนะครับคลิกลงไปนะครับเพื่อจะเปิดหน้าต่างขึ้นมาฝั่งขวามือนะครับ ไปที่เมนูการเติมครับ และเราจะเห็นการไล่ระดับสีตรงนี้นะครับมันจะมีอยู่3แท่งนะครับเราสามารถที่จะเพิ่มโดยการกดบวกหรือตัวไหนไม่ต้องการแล้วก็กดลบออกก็ได้นะครับ ทีนี้สีนี้มันเข้มสุดอยู่บนสุดนะครับเราก็เปลี่ยนสีตรงนี้ครับเลือกเป็นสีฟ้าไปเลยครับ สีที่2ครับแล้วก็คลิกนะครับแล้วก็เลือกนะครับ สีฟ้าเหมือนกันนะครับแต่มีวิธีการครับคลิกไปก่อน แล้วก็คลิกซ้ำที่เดิมแล้วมาที่สีเพิ่มเติมครับ จากนั้นนะครับให้นะครับเลื่อน สามเหลี่ยมสีดำนี้นะครับขึ้นด้านบนนะครับให้มันสว่างขึ้นนะครับแบบนี้นะครับเนี่ยให้มันสว่างขึ้นจากสีเดิม ประมาณนี้นะครับกดปุ่มตกลงครับ เสร็จแล้วอันสุดท้ายครับคลิกลงไปครับ ตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยนสีอะไรก็คือสีขาวอย่างเดียวเลยนะครับมาที่สีขาวครับคลิกครับ เราก็จะได้ภาพลักษณะนี้นะครับถ้าเราคลิกที่ว่างนะครับเราจะเห็นภาพท้องฟ้าแบบนี้ขึ้นมาเลย โอเคนะครับ นี่คือส่วนของท้องฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราจะมาวาดในส่วนของภูเขาภูเขาก็วาดไม่ยากครับ วิธีการนะครับ ผมจะใช้เครื่องมือนี้นะครับ เส้นโค้งครับคลิกไปที่เส้นโค้ง วิธีการวาดทำอย่างไรนะครับ ผมจะเริ่มจากจุดนี้ก็แล้วกันนะครับมุมนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งครับ เสร็จแล้ว Ctrl แช่ไว้ครับ คลิกอีกหนึ่งครั้งครับ เพื่อทำให้มันเป็นเส้นตรงนะครับ แล้วก็ลากมาจุดนี้ครับ คลิกหนึ่งครั้งครับ Ctrl แช่ไว้ คลิกอีกหนึ่งครั้งครับ ค่อยเลื่อนเส้นนะครับ มันจะได้เป็นมุมฉากแบบนี้นะครับ มาถึงจุดนี้นะครับ เราต้องการให้มันเป็น มุมฉากอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิกหนึ่งครั้งครับ Ctrl แช่ไว้ คลิกอีกหนึ่งครั้งครับ ทีนี้เราเริ่มทำโค้งได้ละนะครับ ค่อยๆคลิกนะครับ ค่อยๆคลิกนะครับ แล้วก็ดัดโค้งครับ อย่างนี้นะครับ ค่อยๆคลิกแล้วก็ดัดโค้งไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเรานะครับ ได้รูปไม่พอใจเราแก้ไขได้นะครับ ในภายหลังนะครับคลิกไปก่อนแบบนี้นะครับ เราจะโค้งมาประมาณไหนประมาณนี้ก็คลิกลงมานะครับ พอถึงจุดนี้นะครับ คลิก1ครั้ง Ctrl แช่ไว้คลิกอีก1ครั้งครับ มันก็จะเป็นมุมฉากแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้นะครับกลับมาคลิกที่จุดเริ่มต้นนะครับ คลิกลงไปครับ ถ้าตรงไหนไม่ได้ดังใจนะครับ ให้เราแก้ไขโดยการคลิกเมาส์ขวาครับ มาที่แก้ไขจุดครับ เราเห็นจุดดำแล้วนะฮะทีนี้เราก็ปรับได้ครับ อาจจะขยับนะครับ ความโค้งนะครับ ตรงนี้ นิดหน่อย ตรงนี้ลดลง ตรงนี้ไม่ตรงอะไรพวกนี้นะครับ เราขยับได้นะครับเงี้ยนะครับ ลองขยับ เส้นดูครับ จนกว่าเราจะพอใจครับ ตัวไหนที่ไม่ต้องการลบทิ้งก็ได้นะครับ โดยการคลิกขวา ลบนะครับ ลบจุดนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ ขยับจุดเข้ามานะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้นะครับ สมมุติว่านะครับ ได้เส้นตามที่เราต้องการแล้วนะครับ แล้วก็คลิกที่ว่างหนึ่งครั้งครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้ก็คลิก แล้วก็เส้นกรอบรูปร่างครับ ไม่มีเส้นกรอบ เติมสีครับ เราจะเอาสีเขียวประมาณไหน แล้วก็ใส่เข้าไปครับ ได้แล้วสำหรับส่วนของภูเขานะครับ ทีนี้นะครับถ้าจะทำเป็นถนนนะครับมาก็ใช้เส้นโค้งเหมือนเดิมนะครับสมมติว่าเป็นเส้นทางนะครับคล้ายๆในรูปนั่นแหละนะครับ คลิกนะครับแล้วก็ค่อยๆไล่เส้นทางมานะครับ ให้มันโค้งนะครับ การทำเส้นโค้งเนี่ยอย่าคลิกไปไกลนะครับ ค่อยๆเลื่อนค่อยๆคลิกมาครับ ค่อยๆเลื่อนค่อยๆคลิกมาครับ มาถึงจุดนี้ พอมาถึงจุดที่มันจะต้องเป็นมุมนะครับ คลิกหนึ่งครั้งแต่อย่าเพิ่งขยับเมาส์นะครับ Ctrl แช่ไว้คลิกซ้ำที่เดิมก่อน ค่อยขยับเมาส์นะครับ มันจะเป็นภาพแบบนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ Ctrl แช่ไว้คลิกหนึ่งครั้งครับแล้วเราค่อยขยับนะครับ มันก็จะเป็นภาพลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆคลิกไปครับ เส้นทางก็จะเริ่มเล็กลงเล็กลงนะครับ เพราะว่ามันเป็นมุมมองระยะไกลนะครับ แล้วก็ให้มันกลับไปที่จุดเริ่มต้นนะครับก็คือกลับไปที่เส้นเริ่มต้น ถ้ามันตรงแล้วมันจะเป็นสีขึ้นมานะครับถ้ามันยังไม่ตรงมันก็ไม่เกิดสีนะครับ แล้วก็ หาจุดเริ่มต้นของเราให้เจอกันแล้วกันนะครับ เมื่อเจอแล้วเราก็คลิกหนึ่งครั้งครับ ทีนี้ตรงไหนที่เรานะครับต้องการปรับนะครับเราก็คลิกขวาครับ แก้ไขจุดนะครับเราต้องการขยับให้ ถนนมันออกมาแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็คลิกดูครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็คลิกที่ว่างหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ตรงนี้ปรับอีกนิดนึง แก้ไขจุดนะครับ ตรงนี้ขอขยับ ทีนี้จุดเนี่ยมันเราสามารถที่จะคลิกขวานะครับเนี่ยเปลี่ยนเป็นจุดโค้ง จุดมุมนะครับถ้าเราต้องการให้เป็นมุมเป็นเหลี่ยมต้องให้เป็นจุดมุมนะครับ เปลี่ยนลักษณะจุดเป็นจุดมุมนะครับ แล้วเราก็จะ ปรับให้มันเป็นเหลี่ยมเป็นอะไรได้นะครับ คลิกที่ว่างครับ เรียบร้อยครับ จากนั้นเราก็มาที่เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบครับ แล้วก็ลงสีครับ ลงสี ผมก็จะใช้สีประมาณนี้โอเคนะครับ ได้ละนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราทำแบบนี้เสร็จต่อไปนะครับ มีรูปอะไรอีกขอเช็คดูนะครับ มีรูปพุ่มไม้ มีรูปต้นไม้แล้วก็ก้อนเมฆ มาทำก้อนเมฆก่อนง่ายๆเลยนะครับ ก็คือมาที่วงกลมครับ วาดวงกลมนะครับ วาดวงกลมขึ้นมา เส้นกรอบรูปร่างไม่มีนะครับ เติมสีลงไปครับ ก้อนเมฆก็คือสีขาว ทีนี้นะครับ ถ้าสีขาวเนี่ยมันจะทึบแสงเกินไปเราก็มาที่ตรงนี้ครับ ความโปร่งใสนะครับเนี่ย เวลาเราลากเห็นไหมครับ มันจะกลืนไปกับท้องฟ้าแบบนี้นะครับ มันก็จะดูภาพเหมือนจริงมากขึ้นนะครับ แทนที่มันจะขาวสว่างมากเกินไป แล้วก็ลดความโปร่งใสมันลงนะครับ เมื่อเราวาดวงกลมได้ก้อนหนึ่งนะครับ เราก็ control แช่ไว้นะครับลากออกมาเป็นก้อนที่2แบบนี้นะครับ ก้อนที่3อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ซ้อนเข้าไปแบบนี้นะครับ โอเคพอดีก้อนเมฆถ้ามันซ้อนกันมันไม่สวยโอเค เปลี่ยนครับ ถ้างั้นให้มันทึบหมดเลย นะครับ ความโปร่งใส เป็น 0% นะครับโอเคมันจะได้ภาพลักษณะนี้ขึ้นมา มันต้องรวมเป็นภาพเดียวกันก่อนนะครับ วิธีการรวมภาพเป็นภาพเดียวกันก็คือนะครับ เลือกก้อนเมฆทุกก้อนนะครับ มาที่รูปแบบ แล้วก็ผสานรูปร่างนะครับ แล้วก็เชื่อมนะครับ เชื่อมให้เป็นรูปเดียวกันแบบนี้นะครับ ทีนี้เราปรับความโปร่งใสได้แล้วนะครับ มันก็จะดูดีขึ้นละแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับจะเอากี่ก้อนเราก็ Ctrl แช่ไว้ก็นะครับ ไปวางไว้ตำแหน่งที่เราต้องการ ให้มันมีก้อนเล็กก้อนใหญ่นะครับอย่าให้มันสม่ำเสมอนะครับ ก้อนใหญ่บ้างเล็กบ้างนะครับมีขนาดกลางนะครับ มีหลายๆขนาดนะครับมันก็จะดูเป็นธรรมชาตินะครับโอเค เมื่อได้ก้อนเมฆเสร็จนะครับต่อไปเป็นเรื่องของพุ่มไม้โอเค พุ่มไม้ก็ไม่ยากนะครับ เราอาจจะใช้รูปนี้นะครับเส้น รูปแบบอิสระรูปร่างนะครับเครื่องมือนี้นะครับในการวาด พุ่มไม้นะครับ คลิกนะครับเพื่อจะสร้างโซนก่อนนะครับวิธีการครับสมมติว่าผมจะให้มีพุ่มไม้โซนนี้ ผมก็สร้างพื้นที่ก่อนนะครับคลิก1ครั้งนะครับ พุ่มไม้มันก็จะมีอยู่ในโซนนี้เป็นพุ่มสูงพุ่มต่ำ อะไรประมาณนี้นะครับเราก็ลากโซนไปก่อนนะครับตัวนี้คลิกไปเรื่อยๆมันจะเป็นเหลี่ยมนะครับเป็นเส้นตรงนะครับ แล้วก็กลับมาที่จุดเดิมนะครับ และเราก็เอาเส้นกรอบออกครับ จากนั้นนะครับเราก็เลือกสีของพุ่มไม้นะครับ แล้วทีนี้มันจะเป็นพุ่มได้ยังไงนะครับขึ้นอยู่กับเราครับทีนี้ใช้วงกลมก็ได้ครับ เอาวงกลมมาครับ แล้วก็วาดวงกลมขึ้นมานะครับไม่ต้องเอาพุ่มใหญ่มากก็ไม่ต้องวงกลมใหญ่มากก็ได้นะครับ เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเติมสีลงไปครับ เพื่อให้การทำงานง่ายนะครับ Ctrl แช่ไว้หมุนลูกกลิ้งมาเข้ามาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็วางมันลงไปแบบนี้ครับ Ctrl นะครับ Ctrl แล้วก็ นะครับ วางไปเรื่อยๆนะครับตาม พื้นที่ที่เราโซนเป็นไกด์ไว้นะครับอย่างนี้นะครับ ไม่ยากพุ่มไม้ครับแบบนี้เลย นะครับ เราเอาวงกลมไปใส่นะครับมันก็จะกลายเป็นพุ่มไม้ขึ้นมา ซูมเอาออกมาก็จะเป็นภาพพุ่มไม้ละ ไหมครับง่ายๆเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเราต้องการให้พุ่มไม้ทั้งหมดเป็นรูปเดียวกันแล้วก็ใช้เทคนิคเหมือนก้อนเมฆนั่นแหละครับ หรือเราไม่ต้องไปทำอะไรอีกก็ได้นะครับ ทีนี้พุ่มไม้อีกพุ่มหนึ่งอยู่แถวนี้ก็ทำวิธีการเดียวกันครับ ใช้รูปแบบอิสระรูปร่างนะครับซูมเข้ามาใกล้ๆก่อนนะครับสมมติว่าเราจะทำแถวนี้นะครับ ลากเส้นมานะครับลากเส้นมา จะมีพุ่มไม้ขึ้นมาตรงนี้นะครับ เราคลิกโซนไว้ก่อนนะครับ มีสูงมีต่ำนะครับ แล้วก็กลับมาที่จุดเริ่มต้นก่อนนะครับ แบบนี้ เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเติมสีลงไปนะครับ จากนั้นนะครับถ้าแก้ไขจุดก็นะครับจุดไหนที่เราไม่พอใจแล้วก็ ขยับมันได้นะครับ ทีนี้ก็มาวาดรูปวงกลมเหมือนเดิมครับ วาดรูปวงกลมขึ้นมานะครับ เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเติมสีลงไปนะครับแล้วเราก็แค่นี้เองครับ Ctrl แช่ไว้ครับ Ctrl แช่ไว้ แบบนี้เลยนะครับ ใส่เข้าไปตามโซนที่เราวางแผนไว้นะครับ ให้มันเป็นลักษณะธรรมชาตินะครับมีสูงมีต่ำนะครับ อย่างนี้นะครับไล่ลงไปครับ ไม่ยากครับไม่ยาก โอเคได้ละนะครับนี่คือ ในส่วนของพุ่มไม้ครับ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมครับโอเคนะครับ เมื่อได้พุ่มไม้แล้วนะครับต่อไปนะครับมีอะไรอีกขอเช็คนิดนึงมีต้นไม้โอเคต้นไม้ก็ไม่ยากอีกนะครับ วิธีวาดต้นไม้นะครับใบมันก็นี่แหละใช้วงกลมนี่แหละครับ ซูมเข้ามาใกล้ก่อนนะครับวงกลม ครับ เส้นกรอบรูปร่างไม่มีนะครับ แล้วก็เติมสีนะครับเติมสีลงไปเหมือนเดิม จากนั้นก็นะครับวาด กลุ่มแรกก่อนนะครับก็คือกลุ่มที่อยู่ข้างหลังต้นไม้นะครับกลุ่มแรก จะวาดประมาณนี้นะครับ วาดเป็นกลุ่มขึ้นมาตรงนี้ก่อน นี่คือกลุ่มแรกนะครับ ทีนี้กลุ่มที่2นะครับผมจะเปลี่ยนสีมันนะครับก็คือ control ออกมานะครับแล้วก็ เติมสีรูปร่างไปที่สีเพิ่มเติมนะครับจะให้มันสว่างขึ้นกว่าสี เริ่มต้นนะครับก็คือขยับขึ้นมาอย่างนี้ครับให้มันสว่างขึ้น เพราะว่ามันอยู่ด้านบนมันจะโดนแดดนะครับตัวนี้อยู่ด้านล่างมันก็จะมืดจะครึ้มกว่า นี่โซนกลุ่มที่2นะครับมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็วาดลงไปครับแบบนี้นะครับ วาดโซนมาลงไป Copy Control นะครับ ขณะที่เห็นผมทำตอนนี้ก็คือ Control นะครับ Control แล้วก็ลากมาปิดตรงนี้นะครับ ภาพของโซนที่3นะครับก็คืออยู่บนสุดนะครับก็ Copy มา1รูปก่อนนะครับก็มาเหมือนเดิมครับเติมสีรูปร่าง สีเพิ่มเติมก็ให้มันสว่างขึ้นที่สุดกว่า สองอันที่ผ่านมานะครับก็กดปุ่มตกลงครับ แล้วก็มาวาดเป็น โซนที่อยู่บนสุดนะครับโซนที่อยู่บนสุดแล้วก็วาด ไม่จำเป็นต้องเรียงเป๊ะๆนะครับพยายามให้มัน มองดูแล้วเป็นภาพธรรมชาติให้มากที่สุดนะครับ และวงกลมจริงๆสามารถที่จะทำให้เป็นหลายๆขนาดได้ด้วยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นขนาดเดียวกันนะครับแต่นี้เพื่อความรวดเร็วก็ ทำลักษณะนี้เลยนะครับโอเคนะครับ เมื่อได้ลักษณะนี้แล้วทำไงต่อนะครับก็วาดตัวต้นไม้หรือว่าตัวลำต้นนะครับ ผมก็มักจะใช้ตัวนี้นะครับเส้นโค้งนะครับในการวาดนะครับ คลิกครับ จากนั้นก็จะเริ่มจาก รากมันนะครับคลิก ขยับเส้นนะครับก็คลิกขึ้นมาแบบนี้ครับ ขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับมาจนถึงโซนช่วงใบที่2นะครับก็จะเริ่มทำเป็นกิ่งมันนะครับ อย่างนี้นะครับ เอากี่กิ่งก็แล้วแต่เราครับ ธรรมชาตินะครับไม่จำเป็นต้องเป๊ะๆนะครับ กลับมาที่เดิมครับ กลับมาที่จุดเริ่มต้นแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็เส้นกรอบรูปร่างไม่มีนะครับแล้วก็ใส่สีลำต้นลงไปนะครับ ได้แล้วนะครับ ขยับย่อขยายได้หมด แก้ไขก็คลิกขวาแก้ไขจุดธรรมดาเรานะครับอยากให้ตัวไหน ขยับ ให้ได้ดังใจเราก็คลิกเอานะครับ ทีนี้พอได้ต้นไม้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือวิธีการวาดต้นไม้นะครับ ถ้าเราอยากได้หลายต้นนะครับเราจำเป็นจะต้องกรุ๊ปมันนะครับวิธีง่ายสุดนะครับ จริงๆแล้วตอนวาดเนี่ยวาดข้างนอกแล้วค่อยเอามาใส่ก็ได้นะครับ ทีนี้ถ้าจะกรุ๊ปตัวนี้ผมก็จะใช้วิธีนี้นะครับก็คือลาก เมาส์จากข้างนอกก่อนนะครับแล้วก็คลุมต้นไม้แบบนี้ แล้วปล่อยเมาส์นะครับมันก็จะเห็นภาพทั้งหมดแบบนี้นะครับเนี่ยเวลาเราลากไปไหนมันก็ไปด้วยกัน จากนั้น Ctrl G ครับหรือว่าคลิกขวากรุ๊ปนะครับมันก็จะเป็นภาพเดียวแล้วก็ Ctrl แช่ไว้อย่างนี้นะครับ เราก็เอามาไว้ตรงนี้ก็ได้ อย่างนี้นะครับ ซ้ายขวา เรียบร้อยครับสำหรับต้นไม้นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อได้ต้นไม้เสร็จนะครับนี่คือฉากทั้งหมดแล้วนะครับฉากหลังทั้งหมดนะครับ มีอะไรอีก อ๋อมีดอกไม้มีดอกไม้ประกอบดอกไม้ก็ไม่ยากครับวงกลมเรานี่แหละนะครับ วิธีการนะครับก็ วาดถ้ามันวาดยากนะครับก็ซูมเข้ามานะครับซูมเข้ามาอย่างนี้นะครับแล้วก็วาดนะครับวาดให้มันใหญ่ๆก่อนก็ได้ เอาเส้นกรอบออกครับดอกไม้สีอะไรนะครับส่วนผมวาดดอกไม้สีเหลืองนะครับ เอากี่กลีบนะครับ พอมันตกแต่งเป็นธรรมชาติแล้วก็ไม่ต้องไปซีเรียสในเรื่องของนะครับ จำนวนอะไรมากนักนะครับ มันจะเป็น เอา5ได้ไหม5โอเค แล้วก็มีตัวหนึ่งอยู่ตรงกลางเกสรอยู่ตรงกลางแล้วก็เปลี่ยนสีมัน นะฮะเอาสีอะไรดี สีนี้ได้ไหม มีสีอยู่ตรงกลางนะครับ ประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันอยู่ไกลนะครับแล้วก็เล็กเราก็ไม่ต้องไปลงรายละเอียดเยอะนะครับ จากนั้นก็ชิปแช่ไว้ครับเลือกนะครับให้มัน กลายเป็นภาพเดียวกันก็คือ Ctrl G หรือว่า Group นะครับแล้วเราก็ย่อได้ละแบบนี้นะครับเราก็ นำมาไว้นะครับ มีดอกไม้อยากได้กี่ดอกก็ Ctrl นะฮะ Ctrl แช่ไว้นะครับ Ctrl แช่ไว้ อย่างนี้ อย่างนี้นะครับโอเคนะครับ นี่คือในส่วนของดอกไม้นะครับไม่ยากใช่ไหมครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราทำเสร็จนะครับต่อไปนะครับ อยากทำกรอบลักษณะนี้ยากไหมโอเคไม่ยากนะครับ มาลุยกันต่อครับ คลิกลงไปที่เส้นโค้งครับ จากนั้นเราก็นะครับขึ้นอยู่กับเราครับว่าเราจะเอา รูปภาพโค้งขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นการทำเส้นโค้งเนี่ย พยายามนะครับอย่าให้ มันไปไกลมากนะครับเราจะทำโค้งไม่เนียนนะครับ แต่อย่างว่านะครับเราต้องการให้มันเป็นเหมือนกับรูปวาดนะครับ เราก็ไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องความโค้งอะไรมากนะครับถ้าทำผิดอ๋อลืมแนะนำนะครับถ้าทำผิดกดปุ่ม delete นะครับมันจะย้อนกลับนะครับกดปุ่ม delete แล้วค่อยคลิกใหม่นะครับ แล้วค่อยถอยเส้นไปใหม่นะครับไม่จำเป็นต้องเดินหน้าตลอดนะครับ ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็กลับมาที่จุดเริ่มต้นครับ ทีนี้เราก็ยังสามารถที่จะแก้ไขได้นะครับหลังจากที่วาดก็คือแก้ไขจุดนะครับ จุดไหนไม่เอานะครับเราคลิกขวาลบจุดนะครับ คลิกขวาลบจุดไปเลยนะครับ แล้วเราก็มาปรับใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้ มันจะมีแขนสำหรับปรับนะครับ ตรงไหนที่เราคิดว่ามันเป็นอุปสรรคนะครับเราก็ลบจุดมันลงไปแบบนี้นะครับตัวนี้เราก็ปรับได้นะครับ ถ้าเราฝึกทำบ่อยๆเราจะชินนะครับเราจะรู้ว่าเราจะลากไปอย่างไรนะครับให้มัน ดูดีนะครับเราลองปรับดูครับ ไม่มีงานใดที่ทำครั้งเดียวแล้วก็เสร็จเลยนะครับมันจะต้องมาตกแต่งเพิ่มเติมนะครับมาตกแต่งเพิ่มเติมเพื่อให้ งานของเรานั้นนะครับมันได้ดังใจนะครับกว่าเราจะพอใจเราก็ต้องปรับดูนะครับ ปรับระยะห่างมาบ้างนะครับลบทิ้งไปมั่งอะไรก็ได้หมดนะครับโอเคเมื่อเรานะครับคิดว่าได้แล้วนะครับเราก็ ภาพนี้นะครับเราก็ เส้นกรอบรูปร่างไม่ต้องมีนะครับ ก็วางแผนเลยตั้งแต่แรกก็คือจะเอาซ้อนกันกี่อันนะครับ สมมติว่าผมจะให้ตัวนี้อยู่หลังสุดก็ control แช่ไว้นะครับก็ลากออกมาจากนั้นไปที่เติมสีรูปร่างนะครับสีเพิ่มเติม ก็ ลดระดับสีมันลงมานะครับ เป็นสีที่2นะครับ จากนั้นเราก็ย่อขนาดมันลงนะครับเอามาซ้อนกันนะครับแบบนี้ เอามาซ้อนกัน แล้วก็อันที่3ก็นะครับลากออกมาอีกนะครับ เติมสีก็เพิ่มเติมนะครับก็ลดระดับสีมันลงมาอีกนะครับ แล้วก็ย่อขนาดมันลงนิดนึง เอามาใส่ครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าต้องการนะครับถ้าต้องการให้มันมี pattern อยู่ข้างในนี้อีกนะครับทำไงนะครับ จริงๆแล้วก็เคยทำคลิปสอนไปหลายครั้งแล้วนะครับ เทคนิคง่ายๆก็คือนะครับวาดรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมา 1 รูปนะครับ กด Shift แช่ไว้นะครับ เพื่อให้มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ จากนั้นผมจะ Ctrl แช่ไว้ซูมเข้ามาใกล้ๆกับสี่เหลี่ยมนี้นะครับ เส้นกรอบรูปร่างไม่มีนะครับ แล้วเราก็เลือกว่าเราจะให้เป็นสีอะไรนะครับสมมติว่าผมจะเลือกสี นี้ก็แล้วกันนะครับ สีนี้นะครับ จากนั้นนะครับคลิกวงกลมขึ้นมาครับ pattern ง่ายๆ ก็คือวงกลมนะครับเป็นวงกลมขึ้นมาแบบนี้ วงกลมก็ไม่ต้องมีเส้นกรอบนะครับ แล้วก็เติมสีนะครับ ให้เป็นสีใกล้เคียงกันกับตัวนี้นะครับ อาจจะสว่างกว่าหรือเข้มกว่าก็ได้แบบนี้นะครับมีสองแบบให้เลือก จะเลือกสว่างกว่าหรือเข้มกว่านะครับ ให้มันใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับ หรือนะครับวิธีที่ 2 ก็คือ ให้เลือกนะครับเป็นสีเดียวกันกับตัวนี้ก่อนนะครับ ก็คือ สีนี้เติมอะไรแล้วก็หลอดดูสีเติมไปก่อน จากนั้นเติมสีรูปร่างนะครับ และใช้เทคนิคสีเพิ่มเติมครับแล้วก็มาเลือกเอาว่า จะให้มันเข้มกว่าหรือสว่างกว่า กับสีเดิมนะครับ ดูตรงนี้ครับ เวลาเราเลือก สมมติว่าให้สว่างกว่าก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ก็กดปุ่มตกลงนะครับ ทีนี้ให้ Ctrl แช่ไว้ลากมาอีกวงหนึ่งนะครับ ลักษณะมุมเฉียงนะครับ วางไว้เฉียงๆแบบนี้มันถึงจะสวยครับ ระยะตรงนี้จากขอบก็ให้มันใกล้เคียงกันนะครับ ทีนี้เมื่อทำแบบนี้เสร็จนะครับ ก็ กด Shift แช่ไว้คลิกที่วงกลมที่2นะครับ กด Shift แช่ไว้คลิกที่สี่เหลี่ยมครับ แล้วก็คลิกขวาเลยครับ แล้วก็ทำการตัดเลยนะครับผมจะตัดเลยนะครับ พอตัดเสร็จทำไงนะครับผมก็จะซูมออกมานะครับ ผมจะเอาไปใส่รูปนี้นะครับ รูปตรงกลางเนี่ย ก็มาที่เติมนะครับ แล้วก็เป็นเติมรูปภาพหรือพื้นผิวนะครับ ตรงนี้คลิกลงไป แล้วก็มาที่ clipboard ครับ แล้วก็เลือกครับเรียงรูปภาพต่อกันเป็นพื้นผิวครับ นะเรียบร้อยนะครับ เราก็ได้ pattern สวยๆนะครับ มาใช้แล้วนะฮะ นอกนั้นก็เป็นเรื่องของการใส่ตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือก็ ใช้ตัวหนังสือที่มันนะครับไม่ใช่อังสนาคอเดียนะครับ ในการใส่เข้าไปพวกนี้ เพื่อให้นะครับเพื่อให้มันสวยงามนะครับ ไม่งั้นมันจะเป็นงานวิชาการมากเกินไปนะครับวิธีการใส่ตัวหนังสือก็ไม่ยากนะครับ ไปที่กล่องข้อความนะครับแล้วก็วาดกล่องขึ้นมาก่อน จากนั้นเราก็พิมพ์นะครับสว่าผู้จัดทำ ทีนี้พอพิมพ์เสร็จนะครับเราจะเปลี่ยนฟอนต์ยังไงนะครับผมจะจัดกึ่งกลางนะครับ ฟอนต์เราก็นะครับเราต้องรู้ว่าฟอนต์ของเครื่องเรามีฟอนต์อะไรบ้างนะครับ ผมรู้ว่าฟอนต์อะไรผมก็พิมพ์ชื่อฟอนต์ลงไปเลยก็ได้นะครับไม่ต้องค้นหา ผู้จัดทำนะครับตัวหนาอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เน้นเข้าไป แล้วก็พิจารณาด้วยนะครับว่าพื้นหลังสีนี้นะครับตัวอักษรควรจะสีอะไรนะครับ ถ้ามันจมนะครับมันก็ไม่สวยเราอาจจะใช้นะครับตัดกันนะครับถ้าพื้นมืดตัวหนังสือก็ต้องสว่างนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ แล้วทำยังไงตัวหนังสือมัน ไม่มีมิติแล้วก็อาจจะใส่เงาเข้าไปอย่างนี้นะครับมันก็จะมีมิตินูนขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ทีนี้ข้อมูลข้างในก็ไม่ยากแล้วทีนี้นะครับก็ใช้วิธีการเดียวกันครับ ไปที่กล่องข้อความนะครับแล้วก็ลากกล่องข้อความขึ้นมาแล้วก็ใส่ข้อมูลเราลงไปแค่นั้นเองครับ จากนั้นเราก็จัดกึ่งกลางนะครับแล้วก็เลือกฟอนต์นะฮะ ชีนะครับ อย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่ข้อมูลเข้าไปสีตัวหนังสือนะครับเราอาจจะทำให้เป็นโทนเดียวกันกับกรอบที่เราสร้างขึ้นมาก็ได้นะครับ มันเป็นโทนเดียวกันนะครับอย่างนี้ หรือเข้มกว่า มันก็จะดูดีนะครับ ถ้าใส่เงาแล้วมันอ่านยากก็อย่าใส่นะครับไม่ใช่ว่ามีอะไรก็ใส่ใส่ใส่เข้าไปนะครับ แต่มันก็มีอีกตัวหนึ่งช่วยให้ตัวหนังสือมันเด่นขึ้นมานะครับถ้าเราไม่ใส่เงาก็คือมาที่รูปแบบครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ข้อความนะครับมันจะมีคำว่าเรืองแสงนะครับแล้วก็มาเลือกดูถ้าเราเรืองแสงเห็นไหมครับมันก็จะทำให้ตัวหนังสือเราเด่นขึ้นมานะครับอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็ต้องเลือกดูก่อนว่าเรืองแสงเนี่ยเป็นสีอะไรมันถึงจะดูดีนะครับ อะไรก็ตามนะครับที่ใส่เข้าไปแล้วเนี่ยครับมันไม่โอเคก็อย่าใส่นะครับถ้าใส่แล้วก็ไม่โอเคอย่าใส่ดีกว่านะครับ โอเคนะครับนี่คือคำแนะนำนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ถ้าต้องการใส่ตัวการ์ตูนนะครับเราอาจจะนะครับมีการ์ตูนของเราอยู่แล้วแล้วก็ไปแทรกเข้ามานะครับ ประกอบให้เอกสารของเรามันน่าสนใจนะครับหรือมีโลโก้อะไรพวกนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิคการวาดรูปนะครับซึ่งเราสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทำเอกสารทำสื่อการสอนหรือแม้แต่นะครับไปฝึกนักเรียนนะครับในการฝึกวาดรูปนะครับ comic strip นะครับเราใช้เทคนิค PowerPoint สามารถวาดรูปต่างๆขึ้นมาแบบนี้ก็ได้นะครับ ไปลองฝึกกันดูเลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ